สวัสดีครับผมปรินทร์ โพสการนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการวันนี้เป็นตัวแทนท่านนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลซึ่งจุดแห่งนี้นะครับเป็นป่าส้มแสงภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนของตำบลป่าตาลนะครับซึ่งเป็น ป่า ชายเลนน้ำจืดนะครับซึ่งพบได้มากบริเวณที่มีน้ำน้ำอิงนะครับแล้วก็น้ำกกซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งด้านในนะครับก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาน้ำจืดนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาตินะครับพันไม้ท้องถิ่นนะครับแล้วก็อีกแห่งหนึ่งครับที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับได้เข้ามาดำเนินการในพื้นที่นะครับเพื่อเก็บกักน้ำจืดไว้ใต้ดินนะครับเพื่อให้ประชาชนได้ได้ใช้อย่างคุ้มค่าแล้วก็อย่างยั่งยืนนะครับ น้ำนี้จะมีตลอดทั้งปีเลยนะครับ เพราะว่าเราเก็บน้ำไว้บริเวณใต้ดินนะครับ ครับแล้วบริเวณจุดนี้นะครับเป็นทางเดินนักท่องเที่ยวหรือว่า walkway นะครับซึ่งจะให้นักท่องเที่ยวนะครับเดินชมธรรมชาติความงามของป่าส้มแสงนะครับซึ่งป่าส้มแสงนะครับเป็นป่าชายเลนน้ำจืดนะครับเป็นแหล่งอาศัยของปลาทั้งปลาที่ขึ้นมาจากบริเวณน้ำอิงนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังของป่าส้มแสงนะครับ ขึ้นมาวางไข่เพื่อที่จะขยายพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับซึ่งเป็น แหล่งนิเวศที่มีความสมบูรณ์มากนะครับในชุมชน ซึ่งชุมชนของเราก็ได้ร่วมกันนะครับดูแลรักษาแล้วก็อนุรักษ์พันธุ์ปลาท้องถิ่นนะครับแล้วก็อนุรักษ์ป่าส้มแสงแห่งนี้ครับเป็นป่าชุมชนนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวชุมชนเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามา เยี่ยมชมนะครับความสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะครับ ครับในนามพี่น้องอำเภอขุนตาลนะครับก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือว่าพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับป่าส้มแสง ป่าชุมชนนะครับระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์นะครับทางอำเภอขุนตาลยินดีต้อนรับทุกท่านครับ